No เป็นคนเสียงบางอยากร้องให้เสียงมีพลังต้องทำยังไงครูเกรซมี 3 แบบฝึกหัดมาฝึกไปพร้อมกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 1 ออกเสียงว่าเก เป็นกอไก่สระเอนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะเน้นไปที่กอไก่เนี่ยให้เสียงเขาค่อนข้างที่จะหนักแน่นนิดนึงเนาะเป็นเกเกแบบนี้นะคะ เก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  แบบฝึกหัดที่ 2 ออกเสียงว่าแอแบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือเรานะคะจะต้องเอาลิ้นของเราออกมาให้ยาวออกมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เราออกเสียงแอเนี่ยได้สบายขึ้นเนาะแต่ทุกคนทำตามนี้นะคะอะอย่างนี้นะ แล้วก็ลองทำอะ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 อย่างนี้ก่อนนะ เราจะไล่เสียงเป็นทั้งหมด 4 เสียงนะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นแล้วก็ค่อยๆไล่ลงเหมือนกัน และลิ้นก่อน แอแอแอ แอ โดยที่เสียงด้านบนเนี่ยเขาจะยังมีความชัดอยู่นะคะ แต่ถ้าเสียงของคนไหนเนี่ยเป็นเสียงแอแอ แอ แอแบบนี้ไม่เอานะคะ แบบฝึกหัดที่ 3 ออกเสียงว่าแกวกนะคะ เป็นการรวมของแบบฝึกหัดที่ 1 กับที่ 2 ที่เกรซให้ไปเนาะ เป็นกอไก่ที่เราเน้นความชัดเจนใช่ไหม กับอีกอันหนึ่งที่เป็นเสียงสระแอนะคะ ที่ช่วยในการขึ้นเสียงสูง แล้วก็เพิ่มความ firm ของเส้นเสียงเนี่ยเอามารวมกันเป็นเสียงแกวกนะคะ แกวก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  ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนลองนำ3แบบฝึกหัดนี้ไปฝึกกันดูนะคะ ใครอยากเรียนร้องเพลงกับครูเกรซ คลิกลิงก์ที่หน้า bio ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในห้องเรียน บ๊ายบาย